เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานจะมาเทศน์จะมาคุยจะมาโปรดญาติโยมในกาลเวลาแห่งนี้ นิพพานก็คือกิเลสตายต้องตายตอนตัวเราเป็นๆ ก็คือการปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ทำให้กิเลสตาย แต่ ถ้าจะตายตอนตาย มันมันก็เหมือนกับ คิดถึงแต่อนาคตค่อยปฏิบัติธรรม ทำไมปัจจุบันไม่ปฏิบัติสักที เพราะฉะนั้นต้องเริ่มกำหนดที่ปัจจุบันตายก่อนนิพพานก่อน โดยเริ่มที่จะลงมือทำลงมือปฏิบัติปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ว่าจะถึงเวลาแก่อายุหกสิบค่อยทำ แต่ตอนเป็นหนุ่มทำงานอยู่อายุหกสิบค่อยเข้าวัด อันนี้มันก็ผิด วิธี เช่นเราจะปฏิบัติธรรมโดยเริ่มจากกินมื้อเดียวก่อน ตอนนี้กินหลายมื้อสามมื้อสี่มื้อ เออฉันอายุ อ่ะ คนอายุสามสิบก็จะบอกว่าฉันอายุหกสิบก่อน ฉันจะค่อยจะทำกินมื้อเดียว ตอนนี้ยังฉันยังไม่สมควรนะ ถ้าแบบนี้ก็ไม่ได้ทำสักที เพราะนั้นมันต้องเริ่ม อ่า ปฏิบัติตั้งแต่ตอนนี้ กินมื้อเดียวตอนนี้ให้มันคงทน คงอยู่แม้จะล้มลุกคลุกคลาน แต่ถ้าเราถือว่าได้ได้ลงมือก้าวเดินแม้มันจะล้ม ลงไปก็ไม่เป็นไร เขาเรียกว่า ล้มไปข้างหน้ายังยืนอยู่เตะท่าอยู่กับที่ แต่ถ้าล้มไปถูกที่ยังยืนอยู่กับที่มันยังดีกว่านะ อายไหมล่ะ อายไหม ถ้าจะบอกใครว่าเราเป็นคนขี้โกรธ แต่บางคนก็ไม่อายนะ แสดงด้วยภาษาบอกด้วยภาษากาย โกรธรักโลภโกรธหลง เอากิเลสมาโชว์เห็นเป็นจัจจะก็ไม่อาย แต่ กล้าทำดีทำไมอาย กล้าบอกว่าฉัน ขี้โกรธฉันโลภฉันหลงนะอ่ะ ถ้าใครกล้าโชว์กิเลสกล้าบอกว่าตัวเองผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้เนี่ยเป็นคนที่น่าสรรเสริญ แต่ใครที่ยืนกระต่ายขาเดียวไม่กล้าบอกข้อผิดพลาดของตัวเอง ไม่กล้าชี้ขุมทรัพย์ของตัวเอง แต่ขุมทรัพย์ของเพื่อนนะชี้เอาชี้เอา เธอผิดนะเธอผิดฉันไม่ผิดฉันไม่ผิด อย่างเงี้ยเขาเรียกหน้าด้าน แต่คน ที่จะบอกว่าอายไหมอายไหมล่ะอ่าถ้าบอกว่าอายที่เป็นคนขี้โกรธขี้หลงเนี่ยยังหน้าด้านอยู่ แต่ถ้าไม่อายที่จะชี้กิเลสตัวเอง ฉันเนี่ยขี้โกรธขี้หลงนะอ่าเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ เขาเรียกหรือเรียกว่าโทษแต่ตัวเองเนี่ยดี เขาเรียกว่า เคร่งครัดที่ตนผ่อนปลนที่คนอื่น อย่าไปเพ่งโทษคนอื่น อย่าไปทำนาคนอื่น เราก็ต้องเข้าใจว่าเราจะอยู่สายไหน อะไรก็ตาม การทำงานก็คือการลดละกิเลส ก็มีสายทั้งสายกาม สายอัตตา สาย ปัญญาสายเจโต แต่เราเข้าใจว่าเรารู้จักตัวเอง เราอยู่สาย ว่าเราเป็นคนอย่างไร แล้วก็เราก็จะปรับรู้จักปรับรู้จัก ทำให้มันเหตุปัจจัยมันสมบูรณ์ได้ การทำงานคือการลดละกิเลสขอเพียงอย่างเดียวคือ เมื่อเรารู้จักตัวเองรู้จักกิเลสตัวเองเราก็จะทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพ เขาเรียกว่าอะไร มี สัมมาทิฏฐิจับต้องได้ด้วยตนเองไม่ต้องมีใครมารู้ ต้องรู้ตัวเองว่าเราเป็นคนขี้โกรธ เป็นคนขี้งกเป็นคนขี้หลง เราต้องรู้ ชัด ถ้าไม่รู้ชัดเราก็จะไม่อยู่รอด แต่ถ้าเราไม่รู้เราทำยังไงถ้าไม่รู้ก็ต้องให้เพื่อนช่วยเพื่อนดีก็มีหน้าที่ ชี้ขุมทรัพย์ชี้แนวทางให้เราถูกต้อง แต่ถ้าเพื่อนไม่ดีชมเราอย่างเดียวเขาเรียกว่าเพื่อนกิน มิตรดีสหายดีดูไม่ยากดูตรงที่ว่าถึงเวลาลำบากเนี่ยเขาทำยังไงเขาก็มาช่วยเรา หรือเขากล้าขัดกายเกาเรากล้าว่าเรายันเองคือเพื่อนที่ดีแต่กิเลสมันมักจะ บังไว้ซ่อนไว้ มันจะเอาแต่เพื่อนที่ชมเพื่อนที่ยกยอปอปั้นถึงเวลามีทุกข์หรอ หนีหายไปหมดเลย การดูเพื่อนก็ต้องดูตรงนี้ เพื่อนแท้ก็ ทำให้เราพ้นจากความรักโลภโกรธหลงเพื่อนแท้คือเพื่อนที่ ทำให้เราพ้นกิเลสไม่ใช่ทำให้เรา สมในกิเลส คนก็เป็นโจทย์หรือเป็นภาษาที่ดีที่สุดให้กับเรา ที่เราจะได้เห็น คนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยเป็นโจทย์เป็นภาษาที่ดี ภาษาจะเกิดกับการงานเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าการเข้าหมู่เข้าสังคม สมาธิลืมตานะจะดีจะเห็นกิเลสจะพัฒนาแต่คนที่ไม่อยากพบคนไม่อยากใกล้คนไม่อยากไปกระทบภาษา ตรงนี้ไม่ดีไม่ดี หนีโลกหนีสังคมใช้ความสงบสุขหลับตานี่ก็ไม่ดี แต่พอจะเข้าสู่สังคมก็ต้องลืมตาเอาพอลืมตามาก็เจอภาษาสิเจอภาษาก็ ติดรักโลภโกรธหลงก็เป็นทุกข์แต่ถ้าเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนได้มันจะดี เรียนรู้จะเจอภาษาเจอบ่อยๆเจอบ่อยๆแล้วไม่ให้มันมันเกิดรักโลภโกรธหลงนี่มันดี เราไม่ต้องไปจ้างเขามาทำให้เห็นกิเลสเพราะเราอยู่อยู่กับเขาเลย ไม่ว่าไปอยากเห็นกิเลสฉันจังอยากเห็นกิเลสฉันจังใครก็ได้มาทำให้เห็นกิเลสหน่อยมันไม่ใช่ในลักษณะนี้ เราไปทำงานกับสังคมกิเลสมันมาทันที แล้วก็ดับมัน กรรมที่ทำผิดบาปมันย่อมตามส่งผล เพียงแต่เราเปิดเผยความบริสุทธิ์ออกไปเพื่อเราจะไม่ ทำความบกพร่องตรงนั้นอีก เขาเรียกว่าความบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้เถียงกันแค่ไหน ถึงแม้เราจะผิดในสายตาของสมมติโลกสังคมโลก แต่ความจริงตามความเป็นจริงเราเป็นคนบริสุทธิ์ ผิดก็ผิดไปสิ แต่ในหลักของ ศาสนาของ มนุษยธรรมเราเป็นคนถูก แต่ถ้าเราผิดใน สมมติในสังคมนั้นแสดงว่าเราไปอยู่ในท่ามกลางเพชรในตม เราเป็นเพชรแต่ตมสังคมมันเสื่อม สังคมมันทราม แต่เรายืนหยัดยืนยันได้ด้วย ตัวเรา มันก็จะดี เพราะว่า เราเป็นเพชรในตม เราไม่เอ็น เอ็น ไปกับสังคมที่เลวทราม ต้องชัดเจนในตัวเองแล้วเราจะก้าวหน้า ถ้าเราถือศีลห้า ไปแอคท่าอยู่ศีลแปด เราก็เริ่มโกหก ยอมรับตัวเองในความจริงตามความเป็นจริง ถ้าเราโกหกว่าเรา เก่งเกินฐานเรา เป็นอรหันต์นะ อพอเขาจับได้ว่าไม่ใช่อรหันต์มันก็จะทรมาน แกล้งทำแสดงไปหลอกคนแต่ ฐานของตัวเองอยู่ตรงไหนควรจะอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะปฏิบัติธรรมสบายค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตอนแรกมันก็จะมี ปิติมี ความยินดีหลอกลวงเราอยู่ว่าเราได้นะ เราทำได้นะแต่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราอยู่ในฐานไหนกาละไหน เช่นเห็นเพื่อนบวชเป็นพระเราก็บวชตามแต่ถ้าเรายังฐานเรายังไม่ได้ถึงพระ พอบวชแล้วเพื่อนเขาอรหันต์ไปหมดเหลือแต่เรา โสดาอนาคาร้องไห้เฮ้อเฮ้อ ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูไม่ใช่ว่าบวชสนุกตามเพื่อน บวช ตามอ่ะ เทศกาลบวชตามแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเรียนรู้ที่จะห้ามจิตของตัวเองถ้าห้ามได้ ก็จงไม่ยึดมั่น ถือมั่นแล้วเราจะรู้ว่าความหลุดพ้นมันเป็นเช่นไร ห้ามจิตก็ห้ามลดกิเลส ห้ามให้ตัวเองมีกิเลส ถ้าหลุดพ้นตรงนี้อาจจะห้ามสำเร็จก็คือความหลุดพ้น มันเป็นอย่างไรก็มันพ้นทุกข์ ไม่ดูดไม่ผลักทำอะไรก็ สบายแต่ถ้าห้ามไม่ได้แล้วก็เกิดไบโพล่าเกิด โรคแพนิค จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตไม่ปกติกายก็จะ เครียดไปด้วยหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมาร่างกายก็จะเครียดเกิดโรคภัยไปในที่สุดแม้มะเร็งมะเร็งก็จะถามหาบอกว่ามะเร็งไม่กลัวกลัวมายิงอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ มายิงก็คือยิงกิเลสนี่แหละเออกิเลสมันยิงมาเราก็แพ้แต่ถ้า ถ้าไม่กลัวมายิงนะเออ เวลาเจอกิเลสเจอปัสสาวะก็เบิกบานใจเบิกบานใจร่างกายไม่หลั่งสารอะดรีนาลีนกินมะเร็งก็ไม่ถามหาเอาสมควรแก่เวลาอาตมาขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ เจริญธรรมสำนึกดี